สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมกับรถ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า Multi Reflector นะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับผม เงาตาแตกกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีไฟให้ด้วยนะครับผม เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ สภาพรถสวยนะครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับผม ขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็มีดิสเบรกมาให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตรงหูกระจกนะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวจับนะครับ จะเป็นโครเมียมมาให้นะครับ มีคีย์เลสให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ที่จับจะเป็นสีโครเมียมให้ ล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยเหมือนกันนะครับผม แต่ด้านหลังนะครับ จะไม่ใช่ดิสนะครับ มันจะไม่ใช่ดิสเบรกนะครับ จะเป็นดัมเบรกให้นะครับ กระจกเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นครีบฉลามให้นะครับ ด้านท้ายนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับ นี่นะครับ ผมพาเดินดูรอบรถก่อนนะครับผม สภาพสวยงามครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อกันด้านในครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในนะครับผม ด้านในนะครับ เป็นพวงมาลัย multi reflector นะครับ มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก้านที่ปัดที่เปิดไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวที่เปิดไฟนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับกระจกนะครับผม ซ้ายขวาแล้วก็ตัวหุบกระจกนะครับ นี่นะครับ แอร์นะครับ นี่นะครับ เรือนไมล์สวยนะครับผม สีน้ำเงิน หน้าจอนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Push Start ให้ด้วยนะครับ นะครับ ด้านในจะเป็นภายในจะเป็นสีดำนะครับผม เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังคนขับกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับผม แผงประตูก็จะมีลำโพงให้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีช่องวางของให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวชาร์จให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนพรมด้านบนนะครับ ยังสะอาดใสๆนะครับ ไม่มีรอยดำไม่มีรอยสกปรกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ ในส่วนด้านกระโปรงด้านหลังนะครับผม ภายในกว้างมากนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสองใบนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีล้ออะไหล่ให้นะครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วก็ครบนะครับผม นี่นะครับ ตามนี้เลย รถยังเดิมๆอยู่นะครับ รอยทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยตัดต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ยังเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับ น็อตไม่เคยมีการขยับเลยนะครับผม ฝากระโปรงยังมีแผ่นฉนวนความร้อนให้นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันนะครับผม ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะครับ นะครับ สภาพสวยงามครับ เอาครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบห้า สีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับผม ยังไงก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ